นโมทัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุขอบพระคุณขอบใจบูชาบุตรพระธรรมจะต้องศึกษาจิจารย์ที่ไปบูชาเถิดปีนี้เป็นปีมงคลอย่างยิ่น บังกากิจีเรสตัดจอีมีนาสกาเรนาพุทังลาภิพุชยามะ อิมีนาสัก arella ธรรมังะภิปูชยามะอิมีนาสัก arella สังฆังะภิปูชยามะอระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิตวาคาโตภะคา เถวิสุงวิสุงลักษณ์นาทายะเตสาเนนะสหปัญจศีลานิอาจามะทุติยมปิมายังพันเตวิสุงวิสุงลักณาทายะเตสาเนนะสหปัญจศีลานิาจาม Tiyam ti mayam pan tevisu visu lakanakaaya ti salanena sahapanjasa niyajama namo tassa bhagavato arahato samma sambhavato arahato samma ตียัมปีธรรมังสารังคาชามิทูตียัมปีสังฆังสารังคาชามิตาตียัมปีพุทธังสารังคาชามิตาติยัมปีธรรมังสารังคาชามิตาติยัมปีสังฆังสารังคาชามิปานาติตาตา เวรมะนีสิกขาปัทังสมาธิยามิอาทินาทานาเวรมะนีสิกขาปัทังสมาธิยามิกาเมตุมิชาจาราเวรมะนีสิกขาปัทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมะนีสิกขาปัทังสมาธิยามิ สุราเมระยะมัจชาปามาทฐานาเวรมะนีส <ø us |zh|> ิกขาปัฏฐานิสมาทิยามิอิมานิปัญจสิกขาปัฏานิสัมมาทิยามิอิมานิปัญจสิกขาปัฏานิสัมมาทิยามิอิมานิปัญจสิกขาปัฏานิสัมมาทิยามิอามะพันเตสีเลนะสุขติยันติ

นะเอาไม้เอติป <jack> ิโสภะคะวะอระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขะโตโลกะวิทูอนุตตะโรปุริสธัมมะสาระถิสั

ติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาญปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาติฏฐังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสับุคะลาเอสาภะคะวะโต सेहेन मालं गिधमविति नाशि तव मुनिन्दोदत्ते श भवतु ते शयमङ्गलानि नारातिरेकमभियोचितसफला घोरम् पन

ທາວາຄິຈາກະມະສະນີວະສຸທາລຸນັນຕັງເມຕາມພຸເສກະວິທິນາຊິດຕະວາມຸນິນໂຕຕ โอเคตคาธรรมติหาทัสสะธารุณตังตาวันติโยชนะปทังสุริมาลาวันตังอิทีพิสังฆธรรมโนชิตาวามุนินโทตันเตจะสสวาวุตเตชยมังคารานีตาตวานาคาธรรมตารังอิวะคาพินิยติ

धभूतभङ्ग्यपथिवसरितो हि तवा मुनिन्धोतान् तेजसा भवतु ते जयमं करोमि नन्धोपनन्दबुचख विपुथा महिथीं पूतेन खेलुचखेन धमापयन्तो इतु बाते जवितिना जितवा मुनिंधो दान्ते यसा भवतु जयमांगा रानि โทคาทิริปุชาเกนะสุธาธาทังคำมังวิสุติชุติเมียติปกาวิธานังยานาคาเทนะวิธินางสิทาวามุนินโตตันเตย์สะภาวตุเตเจยมังคาราณีเอตตาปิปุตัชยมังคาราธาคาทายวาจโน ทีเนศระเตมาันทีตวานาเนกาวิวิธานิจุปตาวานิโมขังสุขังอาคิขเมยานาโรสัมปันโยมหากาลุณิโกนาโทหิตายสะพพานิลังกุเรตวปาลามีสัพพาปโตสัมโพธิโมตมังเทนะสัจจวเฒนะ मङ्गलङ्गो गोहि मूले सकयनं नन्धिवधनो एवं तवां सयोः निषय ऋषयमङ्गले Aparashita palanggesi se bata vipo kale abise ke sapa tanang aka pa to bamu tati su ra ka tang su kalang zu bapa tang zu hoti tang kaya ปาทาคีนงปาทาคีนงมโนธรรมาปาณิทิเตปาทาคีนาปาทาคีนานิกาตะวานะาะภันตะเทปาทาคี พะวันตุสัพพามังคะรังรักขันตุสัพพะเทวตาสพะพุทธานุภาเวนะสทัสโสทีภะวันตุเตภะวันตุสัพพามังคะรังรักขันตุสัพพะเทวตาสะพัทธมานุภาเวนะสทัสโสทีภะวันตุเตภะวันตุสัพพามังคะรังรักขันตุสัพพะเทวตาสพะ สังฆนุบาวีนัสสทัสโสธีะวันตุเตอหังสุขิโตโหมิคอยข้าพเจ้าจงมีความสุขอหังนิทุโขโหมิคอยข้าพเจ้าจงปราศจากความทุกข์อหังอาเวโลโหมิคอยข้าพเจ้าจงปราศจากเวรอหังอาเทประโชโหมิคอยข้าพเจ้าจงปราศจากอุปสาสะอันตรายทั้งปวง อาหารนีโกโหมีไพรข้าพเจ้าจงประเาริความทุกข์กายทุกใจสุขีอัตตานาบริหารามิคอยข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้คนจากทุกไฟทั้งสิ้นเถิดสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกเกิดแก่็บตใจด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหตูจงเป็นสุขเป็นสุขเธิดจะได้มีเวียนแก่กันแล้กกันเลยอพยาาระชาโหตูจงเป็นสุขเป็นสุขเกิดจะได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย มีความุ่งสจงเป็นสุขใปสุขเถิดแต่ได้มีความทุกข์กายทุกขใจเลยสุขียาตานางปริหารลงสุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้ผลจากทู้ไปถึงพระพเจ้าตั้งจิตอุทิผลบุญกุศลแห่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันคนเคยร่วมทํางานกันทั้งหลายมีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ท่านได้รับอุศสผลนี้เทญ